สวัสดีครับ87รถบ้านนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะฮะรถล้างสต็อกนะเป็นรุ่นเชฟโรเลต ปีพศ 2012 นะครับ ตัวนี้สีน้ำตาลนะครับในรุ่นนะฮะอันนี้แต่งมาเกือบเต็มนะฮะ แต่งมาได้เยอะแล้วนะฮะฝากระโปรงนะครับเป็นรอยนะฮะเราขายตามสภาพนะฮะเป็นรอยนะครับ วันนี้เอารถล้างสต็อกแล้วนะฮะขายตัวนี้นะฮะ จุดหน้ามีรอยแตกนะครับ ผมขายบนสต็อกนะฮะล้อเวลนะครับ ล้อแต่งมาแล้วนะครับนะฮะดูสีสันนะตามนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทรถปี 12นะฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 ปลายๆหรือ 4,000 นะครับอันนี้ liner ดีนะครับอันนี้นะฮะดูไฟท้ายนะฮะของปี 12นะฮะ มีค้ำทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูด้านในครับกระบะ liner ชัดเจนนะฮะ กระบะ liner เราขายรถรับสต็อกนะฮะ149,000 บาทนะฮะคันนี้นะฮะ149,000 บาท มีล้อแม็กพร้อมนะครับนะฮะตากล้องครับ มีล้อแม็กพร้อมผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่3,000ปลายๆหรือ 4,000ทุกอาชีพซื้อได้นะฮะ มีนะฮะมีเครื่องเสียงดูภายในฮะมีเครื่องเสียง มีมือจับนะฮะแล้วก็มีพวงมาลัยนะครับนะฮะมีเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปิดให้ฟังนะครับผมนะฮะดูภายในนะฮะเครื่องเสียงตามสภาพเลยนะฮะเราจะไม่แต่งอะไรทั้งสิ้นนะฮะคันนี้ราคา 149,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะฮะไฟแนนซ์จัดได้เต็มนะฮะทุกอาชีพซื้อได้นะฮะคันนี้เลยนะฮะ วันนี้เราจัดโปรพิเศษแล้วนะฮะรถล้างสต็อกคันนี้นะฮะ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะฮะ เครื่องนะฮะลูกค้าใส่โบแล้วนะฮะไม่ทราบว่าโบขนาดไหนนะฮะใส่โบมาแล้วซ้ายขวานะครับ เราขายตามสภาพเลยนะครับ วันนี้ราคาที่149,000 บาทนะครับเป็นเชฟโรเลตนะครับปีพศ2012นะฮะเริ่มต้น 3,000 ปลายๆบอกแล้วนะครับที่หนึ่งชนหน้ามีฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องเสียงกันครับว่าติดหรือเปล่านะฮะ เครื่องเสียงนะครับผมดูเลยครับ ดูเครื่องเสียงนะฮะเรามีเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วนะฮะความดังความละเอียดของเครื่องเสียงครับราคา นะฮะ
ได้พ้อกันแล้วแท้ๆแต่สิทธิ์ดูแล ศาสตร์นี้บ่แม่นอาย แม้นว่าเป็นเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตาย ก็ยังเป็นเจ้าเท่านั้น
นะฮะคันนี้นะฮะ149,000 บาทปี2รถล้างสต็อกนะฮะเครื่องเสียงที่ให้ท่านฟังไปแล้วนะครับ ถ้ายังไงสนใจนะฮะโทรมาที่เบอร์ 099 นะครับ 399 78994 นะฮะเชฟโรเลตราคาไม่ถึง 200,000 นะฮะปี 12 ราคา 149,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 ปลายๆหรือ 4,000 นะฮะทุกอาชีพซื้อได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจ87รถบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ